สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ ช่องที่มา สิพาพี่น้องนะครับเฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านเฮาแล้วก็บอกสูตรเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาย่างตับครับย่างตับ ย่างตับครับตับหมูครับย่างตับหมูนะครับ สิบอกสูตรเลยพี่น้องเด้อบอกสูตรนี่คือสูตรของทางร้านครับสูตรทางร้าน นะครับ สูตรทางร้าน ขั้นตอนแรกครับ แรกก่อนครับ แรกครับ วิธีแรกครับ อย่าหนาหลายอย่าบางหลายนะครับถ้าบางหลายมันจะเฮ็ดให้ตับมันแข็งนะครับ ถ้าหนาหลายมันสิสุกยากข้างในสิบ่สุก ข้างในสิบ่สุก เพราะว่าตับนี่สิเป็นมันสิมีเลือดอยู่ในตับ แล่แบบพอดีพอดีนะครับเด้อ แบบพอดีพอดี สิบอกสูตรแบบบ่ปิดบ่บังนะครับบ่ปิดบ่บังบอก ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็บอกแบบเบิดใส่เบิดพุงนั่นแหละ นะครับ ครับผม พี่น้อง ตับเฮาแล่เรียบร้อยครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิมาหมักให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาดเด้อ หมักให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ซอสครับซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวครับ ใส่ประมาณ ทัพพีเครื่องครับทัพพีเครื่องนะครับ แล้วก็ พริกป่นครับพริกป่น ข้าวคั่วครับ
คือเก่า อืม
นะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะคลุกใส่กัน สูตรหมักตับย่างครับตับย่าง
แซ่บเนาะ
นี่คือสูตรของทางร้านป้าอ้วนครับร้านป้าอ้วนเด้อซอยรัชดา13นะครับ ขายอาหารอีสานบ้านเฮา ลาบส้มตำนะครับน้ำตก ครับผม สูตรหมัก ตับย่างครับตับหมูย่าง
อืม
นะครับ พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรสแล้วก็ซอสฝาเขียว
ผู้ใดบ่กินเผ็ดก็ ต้องใส่พริกเด้อพี่น้อง
นะครับ
มันสิตัดคาวเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวเขาสิไปย่างทีนี้เขาสิไปย่างเนาะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวผมสิย่างให้เบิ่งเด้อบ้านเด้อ เอาใส่เหล็กย่างให้เบิ่ง ย่างให้นุ่มๆนะครับ ย่างแบบใดสิเฮ็ดให้ตับนุ่มๆนะครับ
อืม ก็แซ่บเนาะ
ถ้าสุกหลายตับมันสิแข็งนะครับเอา พอดีพอดี ลางคนเพิ่นบ่กินดิบเพิ่นก็สิย่างสุกๆ
อืมแซ่บปานใดแนวตับย่างของมัก
ลางคนเพิ่น มักเครื่องสุกเครื่องดิบก็มี นะครับ สิย่าง ครับผม สูตรตับย่างครับสูตรตับย่าง ของทางร้านป้าอ้วน ซอยรัชดา13ครับ
ก็แซ่บเนาะ
สิบอกสูตรบอกวิธีกับข้าวครับกับข้าวอีสานบ้านเฮาบอก แบบบ่ปิดบ่บังเนาะครับเนาะ พี่น้องอยากไปเฮ็ดกินหรือว่าอยากไปค้าขาย ก็ได้ครับ จำวิธีการเฮ็ดไปค้าขายครับ
ใกล้สุกแล้วบ่
นะครับ
อืม ก็แซ่บเนาะ
มันสิกินสิหอมกินหอมข้าวคั่วนะครับเด้อ
หอมอืม
หอมกินข้าวคั่ว
พี่น้องบ่กินเผ็ดก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า
ได้คือกันครับได้คือกันคนสิบ่กินเผ็ด
เออ ใส่แต่ข้าวคั่ว
ก็ใส่แต่ข้าวคั่ว ชูรสแล้วก็ซอสครับ ทางเราสิใส่ซอสฝาเขียวครับ
อืม
ใส่ซอสฝาเขียว
แซ่บเนาะใกล้สุกแล้ว
ผู้ลางคนเพิ่นสิมักแบบว่า นุ่มๆข้างในข้างนอก หอมกลิ่นข้าวคั่วมีกลิ่นไหม้ข้าวคั่วจักหน่อยข้างนอกข้างในนุ่มๆก็มีครับ
ค้างจักนาทีเนาะเชฟ
แล้วแต่ครับแล้วแต่คนมักสุกหน่อยสุกหลายคนบ่มักสุกหลายก็บ่ต้องย่างโดด ใกล้จะได้ที่แล้วครับใกล้จะได้ที่แล้วใกล้จะสุกแล้วนะครับ
อืมยังงวยอยู่พี่น้อง
ตับย่างสูตรร้านป้าอ้วนนะครับเด้อสูตรร้านป้าอ้วน
ขายดีดีเนาะ
ช่องลาบก้อยน้อยยโส ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อันนี้ก็ขายดี
ช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ กดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาบอกวิธี เฮ็ดกับข้าวกับพี่กับน้องอีก นะครับ กดไลค์กดแชร์ไม่ได้ครับเด้อช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ
อืมแต่แซ่บแซ่บพี่น้อง
สิหอมครับหอมกิน พริกกินข้าวคั่ว หอมซอสครับ จะใส่สูตรนี้นะครับเนาะ เป็นสูตรของทางร้าน บางร้านเพิ่นก็สิมีสูตรของเพิ่นอีกต่างหาก นะครับ สูตรของเพิ่นอีกต่างหากเพิ่นสิบ่ใส่พริกบ่ใส่ข้าวคั่ว บางสูตรบางร้าน แต่ทางร้านสิแบบนี้ครับนี่คือสูตรของทางร้านเนาะครับเนาะ นี่คือสูตรของทางร้าน
ย่างกินเด้อพี่น้องบ้านเฮา แซ่บอีหลีเด้ตับย่าง
<laughs> บอกสูตรแบบบ่ปิดบ่บังครับบ่ปิดบ่บัง บอกเบิดเลยเบิด บ่ปิดบ่บังพี่น้อง นะครับ ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นแล้วที่นี่
ใกล้สุกแล้วบ่ ตรง สุกแล้วบ่
สุกแล้วครับสุกแล้วบัดเอาขึ้นแล้วบัดนี้ ครับผมเดี๋ยวผมจะหั่นใส่จาน นะครับ
อืม
หั่นบางๆครับพี่น้อง อย่างใหม่ๆสดๆหอมครับหอมพริกหอมข้าวคั่ว นะครับ
โต๊ะใดเนี่ย โต๊ะแปด
มีลูกค้าสั่งครับลูกค้าสั่ง นะครับ
ว่า
ครับผม ใส่จานครับ
แซ่บเนาะ จานนี้เท่าไหร่จ้า
บ่แพงครับทางร้านสิบ่แพงเด้อ ขายจานละบ่แพง บ่ถึงร้อยครับจานหนึ่งบ่ถึงร้อย นะครับ ครับผม สูตรตับย่างนะครับสูตรตับย่าง เสร็จเรียบร้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลาบก้อยน้อยยโสเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับ
อืม อยากเด้อพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดกินเด้อจ้า